ไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ยังไงเนาะนี่ โอ้โหยรอบเดียว free game เข้าเลยพี่น้องจ๋า ถือว่าได้ดีตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้เข้ามาเนี่ยมันจะแตกโหดไหมเท่านั้นเอง เฮ้ย ได้9บาท40สตางค์อยู่นะ เริ่มแล้ว เข้ามาข้างในนะคะ จะได้คูณทีละ2 ถือว่าดีนะ ได้ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นตอนนี้คูณ10แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกมไก่ชนนะคะ เป็นเกมของค่าย PG Slot ด้วยพี่น้อง ใครนะคะอยากจะมาลองดูก็มาลองดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน ได้หรือเสียไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครอยากจะมาลองเล่นลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ด้วยพี่น้องก็อย่าลืมนะคะ มีสูตรจาวิทให้ฟรี แล้วก็กลุ่มวรธามใครอยากจะเข้ากลุ่มอยากจะรับสูตรก็ติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยเด้อพี่น้องจ้าโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่าเด้อพี่น้อง เอาใจช่วยด้วยกันละกัน วันนี้ทุนเบาๆ ทุน 50 บาท เฮ้ย มันเป็นไปได้หรอว่าทุน 50 บาทเนี่ย มันจะแตกไหม ต้องมาลุ้นเพื่อนๆ เกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 4 บาท สูงสุดถึง 2,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่น bet ต่ำสุดเลยก็คือ bet 4 บาทนั่นแหละโอ้โห ก็เสียวาร์ปอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเสียก็คือจบเลยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ไปต่อนะคะ มาดูที่ 3 ขีดต่อเพื่อนๆ3ขีดแล้วมาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะ เกมนี้จะมีสัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ free spin หรือ scatter นั่นเอง แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ เงินรางวัลก็จะแจกจ่ายต่างกันนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแพงสุดเลยนะคะ ส่วนตัว Y จะเป็นพวกสัญลักษณ์แทนรูปสัญลักษณ์ได้ทุกรูปแบบนะคะ โอเค แล้วก็จะไล่ลงมาไล่ลงมานะคะ มีคูณ 5 มีคูณ 5เหรอ มีคูณ 1 คูณ 2 อะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ scatter หรือ free spin นะคะ 3 ตัวขึ้นไปถึงจะเข้า free game ลายเดิมพันจากซ้ายไปขวานะคะเพื่อนๆนะ ก็ไม่มีซื้อ free game อะต้องรอลุ้นอย่างเดียวว่ามันจะเข้าง่ายหรือเปล่า scatter มา bet 4 บาทหมุนรอบแรกทำใจไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ยังไงเนาะนี่ โอ้โหยรอบเดียว free game เข้าเลยพี่น้องจ๋า ถือว่าได้ดีตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้เข้ามาเนี่ยมันจะแตกโหดไหมเท่านั้นเอง เฮ้ย ได้9บาท40สตางค์อยู่นะ เริ่มแล้ว เข้ามาข้างในนะคะ จะได้คูณทีละ2 ถือว่าดีนะ ได้ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นตอนนี้คูณ10แล้ว เวลาคูณจะเพิ่มไก่ก็จะชนกันนะคะ ก็ step ของเกมนี้ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ยังไงเนาะนี่ โอเคเพื่อน รู้สึกคำว่าเกลือขึ้นมาทันที อุ้ย221ไม่เกลือเด้อแบบนี้ไม่เกลือ โอ้โห405 บาทรวมทั้งหมดนะคะในรอบเข้าฟรีเกมรอบนี้นะคะโอ้โหตอนนี้กำลัง mega win นะคะ กำลังตีกันใหญ่เลยนะไก่โอ้โหเรียบร้อยฮะเสมอภาคเสมอภูมิกันเลย ระดับ super mega นะคะเท่าไหร่ ถือว่าได้ดีนะ323 บาทนะคะโอ้โห ก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ โอเค8หมุนฟรีทั้งหมด405 บาท มาเดี๋ยวเราจะปรับ bet 12 บาทก็แล้วกันนะคะ bet 12 บาทก็ถือว่าสูงอยู่เด้อ อย่าว่าน้อยเด้อ โอเคมาเดี๋ยวเราจะเล่นแบบเทอร์โบปรับ auto สัก10ลองดูเพื่อนว่าจะรอดเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยโอ้โหกำลังดีเลยกำลังดีเลยยังไงต่อโอ้โหยังเมามันโอ้โหดอกนี้ 1,700 OMG ถือว่าโหดมาก bet 12 บาทแตกพันกว่าเฮ้ยเหลือจะเชื่อนะเกมนี้ต้องมาตามกันแล้วนะเกมไก่ชนเป็นเกมใหม่เป็นเกมใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆของเดือนนี้เลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหระดับ super mega 1,965 บาท oh my god เหลือจะเชื่อ โอ้โหเหลืออีก9รอบแล้วเนี่ยโอ้โหยังแตกโอ้โห scatter เข้าแล้ว โอ้โหมา ถ้า scatter เข้ารอบนี้จบเดี๋ยวพอเลยดีกว่าเนาะก็ได้กำไรเยอะอยู่นะ มา โอ้โหเหลือจะเชื่อก็ต้องเชื่อแหละแตกดีจัด โอ้โห ไก่ให้โชคนะคะ ช่วงเล่นหลังสงกรานต์เนี้ยเริ่มได้ดีมากอะคือแบบ ยังไงอะ แล้วแต่ใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะเพื่อนๆนะ โอ้โหแต่รู้สึกมันแตกดีเกินนะ โอ้โห ไม่น่าจะบักอะมันน่าจะเป็น step ของเกมแล้วดูดิโอ้โห705สุดจริงอะไรจริงโอ้โหแม่จ้าโบยแม่จ้าโว้ย907 บาทนะคะรับ super mega นะคะ อีก3รอบสุดท้ายแล้วกำไร 3,000 กว่าแล้วจ้าทุน50 บาทต้องถอนนะคะต้องถอนเล่นได้ขนาดนี้ก็ต้องถอนนะคะจะอยู่เพื่ออะไรจ๊ะอยู่ให้มันซิแตกเหรอโอ้โห8หมุนฟรี934โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนได้กำไรเยอะอยู่พอสมควรนะต้องถอนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากจะเอาสูตรจะเอาวิธีไปใช้อยากจะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะขอตัวลาเหมือนเดิมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย